สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ transition พื้นฐานนะครับที่ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เขาจะชอบใช้ในคลิปของเขากันนะครับก็จะเป็น transition พื้นฐานทั่วไปนะครับมีไม่กี่ transition หรอกที่ยูทูบเบอร์เขาชอบใช้กันนะครับซึ่ง transition ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปโหลดมาจากไหนหรือไม่ต้องมานั่งทำเองครับผมจะแนะนำ transition พื้นฐานที่มันมีอยู่แล้วในโปรแกรม Premiere Pro ของเรานะครับจะมี transition อะไรบ้างก็ไปลองดูกันเลยครับ จริงๆผมเคยมีคลิปหลักที่ผมพูดเกี่ยวกับ transition ในโปรแกรม Premiere Pro ไปแล้ว 1 คลิปนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่อธิบาย transition ต่างๆในโปรแกรม Premiere Pro อันนั้นอาจจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะเน้นไปที่ transition ที่แบบสายยูทูบเบอร์เขาจะใช้กันครับ หลักๆที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะมีไม่กี่ transition ครับ อาจจะมีสัก 3-4 transition นะครับที่เขาจะใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็ไปลองดูกันเลยนะครับว่า transition แต่ละ transition เนี่ยใช้ยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นครับคือให้เพื่อนๆเรียงคลิปของเพื่อนๆตามปกติได้เลยนะ ก็คือสมมุติอ่ะเพื่อนๆตัดคลิปของเพื่อนๆอยู่แล้วนะ แต่คือผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ การใส่ transition ที่โปรแกรมเขามีให้เนี่ย เพื่อนๆควรจะตัดคลิปของเรา ตัดคลิปของเราหมายความว่าคลิปก้อนหนึ่งเนี่ยสมมุติเพื่อนๆถ่ายมาเนี่ยก้อนหนึ่งเนี่ยอันนี้ที่ถ่ายมาจากหัวไปยันท้ายเนี่ยอันนี้คือเราลากลงมาบนไทม์ไลน์เลยใช่ไหมคลิปของเพื่อนๆเนี่ยควรจะมีการตัดหัวหรือตัดท้ายช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ยคือควรมีการตัดต่อไปแล้วนะ เพื่อนๆไม่ควรจะเอาคลิปทั้งดุนที่ถ่ายมาวางในไทม์ไลน์ของเรานะ วิธีการสังเกตนะครับว่าคลิปเรามีการตัดต่อหรือไม่นะครับก็ให้เพื่อนๆมาสังเกตตรงมุมตรงนี้นะครับตามมุมเนี่ยซ้ายสุดของคลิปหรือขวาสุดของคลิปเนี่ยมันก็จะมีแบบมุมแบบเป็นขาวๆสามเหลี่ยมตรงมุมอย่างนี้นะอันเนี้ยมันบ่งบอกว่าคลิปของเราเนี่ยยังไม่ถูกการตัดต่อออกไปนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองตัดนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลอง trim เข้าไปนะ trim ก็คือจะล่นหดคลิปมันเข้าไปอ่ะผมจะดึงเข้าไปทางขวาอย่างนี้นะนี่ครับไอ้ตรงมุมเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่าเราได้ทำการ trim คลิปเข้าไปแล้วนะก็สาเหตุที่ผมต้องบอกให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ trim คลิปเข้าไปเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเกิดคลิปเราเนี่ยไม่ถูกการตัดเนี่ยหัวคลิปของเราเนี่ยพอมันสุดกันเนี่ยสุดแล้วมันชนกันพอดีเนี่ยเวลาเราใส่ transition เข้าไปเนี่ย transition มันจะต้องทำงานกับหัวคลิปของข้างหลังแล้วก็หลังคลิปของข้างหน้านะครับมันจะทำการทำ transition อย่างเงี้ยซึ่งไอตรงระหว่าง transition ของมันเนี่ยมันจะต้องใช้ภาพเพิ่มเข้าไปจากคลิปที่เราตัดนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการตัดคลิปเลยเนี่ยไอ transition เนี่ยมันไม่สามารถหาภาพมาทำให้เราได้นะในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันก็จะไม่สามารถลาก transition มาใส่ในรอยต่อได้เลยนะแต่คือผมแนะนำไว้แล้วกันว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่ transition เนี่ยก็ควรจะตัดคลิปของเราซึ่งจริงๆส่วนใหญ่คลิปของเพื่อนๆเนี่ยก็ตัดกันอยู่แล้วแหละแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้อะไรที่มันเป็นหัวคลิปเลยหรือท้ายคลิปยันสุดเฟรมสุดท้ายเลยผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะมาถึงเนี่ยยังไงผมก็ต้องมานั่งเลือกในช่วงคลิปที่เราต้องการอยู่ดีนะผมจะไม่ค่อยชอบใช้สุดเลยหรือท้ายสุดเลยนะผมก็มาตัดอย่างนี้นะอ่ะตัดเสร็จเพื่อนๆก็ดึงขึ้นไปแล้วก็ ลบออกลบออกอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือพื้นฐานนั่นแหละผมก็จะตัดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ transition ให้เพื่อนๆดูนะว่าเขาจะใส่ transition อะไรกันบ้างคือไอ้ภาพเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะว่าภาพมันต่อเนื่องกันไหมหรือมันคืออะไรยังไงนะอันนี้คือแค่ตัวอย่างเฉยๆนะผมก็เอาภาพมาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆอันนี้ผมตัดหัวท้ายหมดแล้วผมก็ไม่ได้เลือกอะไรมากมายหรอกผมแค่ตัดหัวท้ายออกนะแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่เอฟเฟกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาใส่ transition ที่เครื่องมันมีนะผมจะเน้นย้ำไป transition ที่เขานิยมกันนะเพราะว่า transition ที่ในโปรแกรมมีเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีเยอะอยู่ก็ให้เพื่อนๆมาที่เอฟเฟกแล้วนะครับก็มาในส่วนของวิดีโอ transition ตรงนี้นะครับกดเปิดลงมานะ แล้วก็มาในส่วนของคำว่าสไลด์ก่อนแล้วกันนะอย่างสไลด์เนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือกนั่นแหละแต่คำว่าสไลด์เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการแบบดันอีกคลิปหนึ่งไปอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกันจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะก็สมมุติเนี่ยเขาจะใช้ไอตัวนี้กันนะตัว push ในของสไลด์นะก็ให้เพื่อนๆลากไอคำว่า push นี้มานะมาใส่ตรงรอยต่อระหว่างคลิปอย่างนี้เลยนะลากมาอย่างนี้นะหลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะว่าในโปรแกรมเนี่ยมันมี transition อยู่ตรงนี้นะก็ตรงนี้แหละมันก็พอมี transition ให้เราเลือกใช้นะซึ่งในช่องผมก็ได้สอน transition หลายๆอย่างไปแล้วนะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าในโปรแกรมมันมี transition อยู่ตรงนี้นะซึ่งไอ้ transition ที่ผมสอนไปเนี่ยมันก็ไม่ต้องมาเกี่ยวกับไอ้ตัวโปรแกรมตรงนี้เลยนะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่า transition เนี่ยมันคืออะไรเอามาเป็น transition มันก็คือได้หมดนะมันก็แค่แบบเหมือนมีอะไรขึ้นมาเพื่อให้แบบภาพมันไม่ตัดคัดชนกันจนเกินไปอ่ะมันก็คือ transition ได้หมดนะไอ้ transition ตัวนี้เนี่ยมันคือเป็น transition push เนี่ยเพื่อนๆดูนะมันก็จะเป็นการดันคลิปแรกไปทางขวาแล้วก็คลิปใหม่เลื่อนเข้ามาอย่างนี้นะเป็นการดันคู่กันนะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนทิศทางอะไรได้หมดนะก็ให้เพื่อนๆมากดที่ตัว transition เนี่ยแล้วก็มาที่ effect control นะครับ แล้วก็ตรงนี้มี4มุมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้หมดเลยนะอยากให้มันมาจากด้านบนก็กดข้างบนอย่างนี้นะ transition มันก็เลื่อนมาจากด้านบนอย่างนี้นะตรงนี้เพื่อนๆสามารถแก้ไขได้ทุก transition เลยนะก็ให้กดที่ตัว transition เนี่ยแล้วก็มาที่ effect control นะครับแล้วก็สามารถปรับแต่งอะไรได้หมดนะตรงนี้อยากจะทำอะไรก็แก้ไขได้แต่ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดเยอะนะเพราะว่ายูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันเนี่ยเขาไม่ได้มาปรับแก้อะไรตรงนี้เลยนะคือเขาลากมาถึงเขาก็ใส่ไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมลบออก แล้วก็ลากมาใส่ใหม่ ที่เขาใช้กันเขาก็ใช้กันแค่นี้เลยแล้วก็ส่วนระยะเวลาเนี่ยจริงๆมันสามารถตั้งค่าได้นะให้ลากมาแล้วเนี่ยระยะเวลา transition มันเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆมาอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะปรับแก้มันเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหดมันเข้าไปได้อย่างนี้นะไอตัวเลขด้านล่างที่มันวิ่งอยู่เนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วนะว่า transition เราเนี่ยกี่เฟรมกี่วิกี่เฟรมอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆก็หดไปหดไปให้มันสั้นเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วนะ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดึงออกเนี่ยมันก็จะนานขึ้นนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ หรือไม่ใครจะ double click มาแล้วพิมพ์ตัวเลขเฟรมไปเลยก็ได้นะผมจะค่อนข้างถนัดแบบนี้นะ double click มาแล้วก็ใส่ระยะเวลาที่เราต้องการของ transition เนี่ยอย่างผมเนี่ยอาจจะต้องการที่5เฟรมผมก็พิมพ์เลข5ไปแล้วก็ enter มันก็จะแค่5เฟรม มันก็จะเร็วประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเร็วไปก็ double click มา 8 เฟรม Enter ประมาณนี้แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ตัวนี้ฮิตไหม ตัวนี้ก็อาจจะเป็นพวก ซีรีส์พวกละครอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะใช้กันนะ ให้มันแหวกออกมาจากตรงกลางนะ ประมาณนี้แล้วก็ตัวต่อไปมาในคำว่า wipe นะ ตรงนี้อาจจะมีอยู่ประมาณ 2 ตัวที่ผมคิดว่าได้ใช้บ่อยนะ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ clock wipe ตรงนี้นะ ลากมาใส่เลยนะ ไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการหมุนแบบเหมือนหมุนเข็มนาฬิกานะ เพื่อนๆดูนะ อย่างนี้นะครับ นี่ transition นี้ก็ใช้บ่อยในพวกแบบ ผมได้ดูพวกซีรีส์หรืออาจจะพวกตลกหกฉากหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยอ่ะพวกรายการซิทคอมรายการอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้กันบ่อยนะพวกนี้นะนี่ transition แบบดูแบบง่ายๆเลยอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะใช้บ่อยมากๆก็คือตัวนี้นะครับไว้ลากมาใส่เลยนะมันก็จะเป็นการแบบปาดภาพไปอ่ะเพื่อนๆลองดูนะ มันจะต่างกับไอตัว push slide เมื่อกี้นี้นะไอตัว push slide เนี่ยมันจะเป็นการดันคลิปใหม่เข้ามาแล้วก็คลิปเก่าเนี่ยมันก็จะดันออกไปพร้อมกันแต่ไอ transition นี้เนี่ยมันจะเป็นการปาดภาพของคลิปแรกเฉยๆนะซึ่งไอคลิปหลังเนี่ยมันจะอยู่เฉยๆของมันอย่างนี้แหละเพื่อนๆลองสังเกตคลิปหลังนะคลิปหลังมันจะอยู่เฉยๆของมันแต่คลิปแรกเนี่ยมันก็จะเป็นการเลื่อนไปอย่างนี้ซึ่งมันจะต่างกับไอ push slide อันแรกที่ผมบอกนะเนี่ย ตัว push เนี่ยมันจะดันไปด้วยกันทั้ง2คลิปนะ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมี transition ที่ผมจะแนะนำก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆลองไปเลือกได้นะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยูทูบเบอร์ดังๆเนี่ยผมเห็นจะใช้กันอยู่ตรงนี้แหละ4 transition 5 transition ตรงนี้นะพอใส่ transition เสร็จกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ไปหาพวก sound effect มาใส่นะซึ่ง sound effect เนี่ยผมก็ได้แจกไปแล้วนะเขาก็จะใช้ sound กันพวกนี้แหละ อ่ะลองอันนี้ดูก็ได้ ก็ลาก sound มาใส่ตามปกติได้เลยนะดูก่อนนะไม่รู้จะเข้ากันเปล่า อะไรประมาณนี้ ลองปรับให้มันเร็วขึ้น เพื่อให้มันพอดีกับ Sound Effect ของเรา ทุกอันเนี่ยเพื่อนๆสามารถกำหนดระยะเวลาได้หมดนะ Transition เนี่ย แล้วก็ Sound Effect เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเข้ากันไหม อาจจะอันนี้ลองลากมาใส่ แล้วก็อาจจะให้มันระยะเวลาเนี่ยให้มันพอดีกับ Sound Effect ของเราที่เรามี เพราะว่า Sound Effect ของเราเนี่ยมันถูกกำหนดระยะเวลามาแล้ว มันก็จะสั้นประมาณนี้ เราก็ควรจะเลื่อน transition ของเราให้มันพอดีกับ Sound Effect อ่ะประมาณนี้ดูก่อน ไม่รู้จะโอเคไหม ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้อาจจะบีบนี้นิดนึง แล้วก็หา sound มาใส่ ลองดูไม่รู้เป็นยังไง อะไรอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้จริงๆคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับแต่คือเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าไอ้ transition เนี่ยในเครื่องเนี่ยมันใส่ยังไงมันใช้ยังไงแล้วก็แบบ transition อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆส่งเข้ามาถามนะว่าไอ้ transition อย่างเงี้ยทำยังไงหาได้จากตรงไหนอะไรอย่างงี้นะครับก็จะบอกไปประมาณนี้แล้วกันนะส่วนใหญ่เพื่อนๆเนี่ยก็ส่งลิงก์ของยูทูบเบอร์ดังๆเข้ามาให้ผมดูนะว่าไอ้ transition แบบนี้ทำยังไงอะไรอย่างงี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยอะไรตรงไหนในคลิปแบบอาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรืออาจจะเป็นอะไรก็ช่างนะถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงเนี่ยก็ลองส่งลิงก์มาให้ผมดูได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ